พี่พศเล่นปืน เอ เอ็น เก้าสี่ หน่อยครับ ปืน buff อันดับ สาม ของ patch นี้ บวกแม่น สิบเปอร์เซ็นต์ skin เวล เจ็ด combo ลูน่ามาโลลอล่าไอริสล็อกคูนเล่นเถอะครับ ผมไหว้ล่ะ ถึงกับไหว้นะ ถึงกับร้องขอชีวิตกันเลยทีเดียวนะฮะ อ่ะ ได้เลย อยากดูปืน buff อันดับ สาม ใช่ไหมครับ มาดูกันมัน buff ยังไง เอ เอ็น เก้าสี่ ปืนยิงยุงที่อยู่คู่กับ freefire มาตั้งแต่ยุคสมัยเริ่มต้นนะครับ ก็น่าจะดูอย่างนี้ใช่ไหมอันดับ หนึ่ง เอ ซี แปดสิบ อันดับ สอง ไบซัน อันดับ สาม เป็น เอ เอ็น เก้าสี่ ใน patch นี้บวกแม่นยำขึ้น สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็ถือว่าดีเลยนะ buff ได้ตรงจุดมาก เพราะว่า เอ เอ็น เก้าสี่ เป็นปืนที่ยิงดีนะฮะ แต่ว่ามันค่อนข้างจะดีด ถ้า buff มาแบบนี้ผมบอกเลยว่าน่าใช้ขึ้นกว่าเดิมแน่นอน
Okay.
ทีนี้ skin ขอมาเป็นเลเวล เจ็ด นะครับ เอ เอ็น เก้าสี่ ยิงยุง ซึ่ง skin นี้ก็บวก damage หนึ่ง ลั่น สอง ลบแม่นยำ เออ skin มันโดนลบแม่น แล้วเราได้ความแม่นจากการ buff ปืนมาเสริมพอดีนะ ส่วนความสามารถพิเศษของ skin นี้ก็คือ ถ้าศัตรูเลือดเหลือน้อยกว่าที่กำหนด การโจมตีจะสร้างความเสียหายพิเศษ ก็คือยิงแรงขึ้นกว่าเดิม หนึ่ง หน่วยนั่นแหละ อันนี้เคย test ไปแล้วนะครับ ส่วน combo ขอมาเป็นลูน่าเพิ่มลั่น มาโลยิงไกลแรงขึ้น ลอล่าเพิ่มความนิ่ง และไอริสยิงทะลุ ice wall ส่วนคู่หูเป็นล็อกคูนนะครับ ก็เดี๋ยวไปดูกันเลยนะครับ ปืน buff อันดับ สาม ใช้งานจริงใน patch นี้เป็นยังไงบ้าง พร้อมแล้วก็ไปชมกันเลยจ้า
I should have finished those last night.
สำหรับปืนยิงยุงเนี่ยก็เป็นปืนไรเฟิลที่อยู่คู่กับ freefire มาตั้งแต่ยุคแรกๆเลยนะฮะ คือช่วงที่มาแรกๆเนี่ยต้องบอกว่ามันใช้ไม่ค่อยดีเลยนะ มันยิงยาก ยิงคนไม่ค่อยจะตาย ผมก็เลยตั้งชื่อมันว่ายิงยุงนะฮะ แต่ว่าช่วงหลังๆเนี่ยมันก็ผ่านการปรับสมดุลมาหลายรอบ จนใน patch ล่าสุดถูกเพิ่มความแม่นขึ้นอีก สิบเปอร์เซ็นต์ ก็เดี๋ยวต้องมาดูกันนะครับว่าการปรับมารอบนี้มันจะแก้ปัญหาของยิงยุงที่คนไม่ค่อยนิยมใช้ได้หรือเปล่า คือปืนนี้บอกเลยจุดเด่นคือยิงแรงนะครับ ถ้ามีความนิ่งเพิ่มขึ้นมาเนี่ยผมบอกเลยมันจะน่าใช้ ใช่ไหมน้อง ไปหนึ่ง ให้ใครยิงไร ไปสอง ไปสาม ไปสี่
Triple kill.
นิ่งเกิน
Wow. Quadra kill.
เฮ้ยผิดคาดนะเนี่ย ผมว่ามันนิ่งแปลกๆ อาจจะเป็นเพราะมีลอล่า ใช่ไหมน้อง
Dominating.
โอโรชิมารุ ชุดฟรีนะ อย่าลืมไปรับกัน ใกล้จะหมดเวลาแล้วนะครับ
Okay.
เสียงใคร โดน น้องโสด โสดจริงปะจ๊ะ คือมันนิ่งแบบรู้สึกได้เลยนะครับ ตอนเรายิงไปเนี่ย มันสามารถกดค้างได้พักหนึ่งเลยอะ แต่ว่ามันอาจจะเป็นการผสมกันระหว่างลอล่ากับการบัฟของปืนด้วยนะครับ ก็เลยนิ่งขนาดนี้ ปกติยิงยุงไม่ใช่แบบนี้นะฮะ กดไปไม่กี่เม็ดนี่ก็ดีดแล้ว เฮ้ยผมว่าปรับมาแบบนี้น่าเล่นนะครับ น่าใช้ น่าใช้ แล้วเสียงใครวิ่ง ลาก่อย มาไง ลาวามาไงก่อน ตีเมื่อกี้มันหมดแล้วนี่หว่า ไอ้นี่ตัวใหม่ จะมาชุบเพื่อนชัวร์ตรงนี้มีตู้เจ เฮ้ย แล้วเสียงใครวิ่ง มาอีกแล้วเหรอ มากันแบบต่อเนื่อง อ๋อ นี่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  นี่ไง หัวลั่นไป ยิงใคร เพื่อนยิงใครออกข้างบนนู่น ลาซะเลย <laughs> เอาดิ ปืนแรงนะน้อง อร่อยถึงใจเด็กไทยทุกคนในเดือนนี้มียอดรับชมจากผู้ติดตาม สี่สิบแปดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ส่วนคนที่ยังไม่ได้ติดตามมีถึง ห้าสิบเอ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ เลยนะฮะ เพราะฉะนั้นดูคลิปแล้วอย่าลืมกดติดตามด้วยนะครับ เพื่อที่คลิปจะได้เด้งขึ้นฟีดบ่อยๆ และผมจะได้ถึง สิบ ล้านซับไวๆด้วยนะครับ คำอธิบายของปืนนี้นะครับ เขาบอกว่ามันเป็นปืนที่สมดุลเหมาะสำหรับการต่อสู้ในระยะกลางอ่ายิงกลางยิงไกลใช้ได้นะฮะ วันนี้เราก็ใส่จุกทองจับทอง แม็กทอง พานท้ายทอง แล้วก็สโคปสี่นะครับ แต่งเต็มของทองทุกชิ้น ส่วน combo ก็ตามที่ทางบ้านขอมาเลยนะครับ ซึ่งลอล่า patch นี้ก็ถูก buff ด้วยใช่ไหม เมื่อ scope จะยิงแม่นขึ้น หกสิบเปอร์เซ็นต์ แม่เรียกได้ว่าศูนย์รวมความแม่นเลยนะเนี่ย ลงตัวอยู่นะครับ เอาลอล่ามาเล่นคู่กับ เอ เอ็น เก้าสี่ ถือว่านิ่ง ใช้งานดีจริงๆ และใครมาโดดลงตรงนี้ เดี๋ยวเจอเลยน้องนี่ ปืนฟุ้งฟิ้งด้วยนะ วันนี้เราใส่เป็นปืนเวลเจ็ดตามคำขอมาด้วยนะครับ skin เนี้ยมันจะโดนลบความแม่นยำ แต่ว่าลอล่าช่วยแก้ปัญหาเรื่องนี้ได้ และปืนนี้มันก็ถูก buff เรื่องความนิ่งเข้ามาด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นบอกเลย combo นี้จัดว่าใช้งานได้ ใช้ได้จริง ใช้ได้ดีด้วยนะฮะ แต่ดีขนาดไหน เดี๋ยวต้องมาดูกัน เฮ้ย ล่วงไปดิ ปืนอย่างนิ่ง เข้าเป้าทุกเม็ด โดยเฉพาะตอน scope ลอล่าจัดให้ โอ้และใครเขาซัดกันรัวเลยข้างใน เดือดเกินน้องทางนี้ ดอกสามแปดสามเก้าอ่ะแรงไหมล่ะ แต่อันนี้ระยะกลางๆนะฮะ ยังแรงอยู่เดี๋ยวต้องดูว่าไกลสุดเนี่ยมันจะยังสามแปดสามเก้าอยู่หรือเปล่า ล้มหนึ่ง ล้มสอง <laughs> ยิงอย่างมัน คือพอกระสุนมันนิ่งแล้วมันทำให้เราแบบอยากยิงอยากสับใส่ศัตรูนะครับคือมันจัดยิงตอดแบบจุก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  นี่ขนาดผมใส่เก็บเสียงมานะยังยิงดีขนาดนี้นะครับถ้าเกิดใส่มาส้นสามนี่โอ้โหบอกเลยขี้แตก ไปดีกว่าย้ายเมือง เบื่อแล้วเมืองพีค เราไปหาประสบการณ์ใหม่ๆเมืองอื่นเฮ้ยแล้วใครมาอยู่ในโดรน ขออนุญาตยิงทิ้ง คนในโดรนเพียบเลย แต่ข้างหน้าเนี่ยหนึ่งนี่ปะ เอ้ย หมดไอวอลยังมีโคโน่ เหนียวเกิน ล่วง แล้วใครมาจอด ลูกหมดไวเหมือนกันนะเนี่ย ปืนเรารัวจัด โอ้โหแล้วตัวไกลอย่างเบาเม็ดละเก้าเม็ดละสิบ สิบสามสิบสี่สิบห้า โอ้ความแรงหายไปครึ่ง ยิงกลางๆสามเก้ายิงไกลๆดอกละสิบ ปืนนี้เด่นระยะกลางจริงๆ ยี่สิบหก สามสามมีให้เห็น
Okay.
ผมว่ากลางๆกำลังดีไกลไปไม่ค่อยเหมาะนะฮะมันยิงได้แหละแต่ว่ายิงยากหน่อยเพราะว่ามันเบาเกินไงถ้ายิงอัดเข้าตัวนี่นานกว่าจะล้มต้องเน้นลากหัว เฮ้ย อุ๊ย มีสวนมีสวน เนี่ยเรื่องความนิ่งหายห่วงนะฮะแต่เรื่องความแรงเนี่ยเป็นห่วงแทน นี่แปะหัวไป ยังอยู่ปะน้อง ขนาดยิงหัวยังไม่ถึงร้อยเมื่อกี้ ต้องล่อหลายเม็ดหน่อย ปืนนี้อารมณ์ประมาณเน้นรัวไม่เน้นแรงอะ่ะ และใครมาโดดย่องย่อง น่าจะแก๊งที่ออกมาจาก ตู้เจแน่เลย ไปชุบเพื่อนมาใช่ไหม ดูจากรายการวิ่งแล้วเขาน่าจะลงบีมา ส่วนผมเนี่ยคงต้องขอลา เพราะไม่อย่างนั้นผมอาจจะได้กินยา เพื่อนมานี่ดิเพื่อน ขอยิงแบบระยะจ่อๆหน่อยเผาขน เล่นอะไรอะต่อตัวเหรอ ล้ม เรียกเพื่อนมา <laughs> หัวแตกดังป้อง ตีนอนนอนมาวิ่งเล่นสามคนนะ วิ่งกันน่ารักเชียว วิ่งเลาะโคนต้นไม้ เนี่ยถ้าระยะประมาณเนี้ย โอเคยังหวังผลได้อยู่นะครับ แต่ถ้าเกิดไกลกว่านี้ผมว่าไม่ค่อย work ระยะกลางพอทน ระยะไกลผมพอเลย แล้วนี่เราจะไปเมืองอื่นกันยังไม่ได้ไปเลยใช่ไหมเนี่ย วนอยู่แต่เมืองพีอีกรอบไปยี่สิบคิว เฮ้ย ไอวอก็ไม่รอดน้อง ลาก่อย ไอ้นี่ตัวสุดท้าย แก๊งไอ้น้องสามคนเมื่อกี้แน่เลย วิ่งมาชุบเพื่อน น่าสงสารเขานะครับ แล้วใครมาลงตรงนี้ อืม ไปอีกรอบ เฮ้ย หลังมาไงก่อน เอาดิ เจ็บนะน่ะ ขอบวงอ่ะ วงแรงด้วย ยื้อซะด้วยคนนี้ เฮ้ย หัวลั่นไปน้อง
ผนึกหินคลาย วิชานินจาฟื้นฟู
วิชานินจาฟื้นฟู เจอคาถาหอยทาก ยังไง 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 เฮ้ย โอ้เดี๋ยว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  เดี๋ยวก่อน ขอตั้งตัวแป๊บ ผมก็ไม่คิดว่าพี่จะมาไว เดี๋ยวนะ เฮ้ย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  เฮ้ย ตึงเกิน เข้ามาชาร์จเลยเหรอ แล้วไม่ไปที่อื่นกันเหรอครับ น้องม่วง ม่วงตึงเว้ย เฮ้ย โอ้แตกเฉย อู้แล้วตี้เขาสี่คนเลยนี่หว่า มาอยู่ตรงนี้หมด โอ้ คนกำลังจะเกิดโดนม่วงคุมกำเนิดซะก่อนอุแบะ ยังไงม่วงโหแต่ตีม่วงนี่ครบสี่ เนี่ยนั่งดูคนเล่นเลยยังไงครับจังหวะนี้ ตีม่วงจะแก้แค้นให้เพื่อนไหมและสับยิงไปเรียบร้อย โอ้โหถ้าเกิดสมมุติเรา ลอดม่วงมาได้เนี่ยเราก็อาจจะมาเจอคนนี้อีกนะครับแม่ เขาเฝ้าขอบวงตึงเกิน โอเคประมาณนี้นะครับสำหรับ เอ เอ็น เก้าสี่ ยิงยุงปืนบัฟอันดับสามจัดให้แล้วตามคำขอนะฮะ ก็หลังจากได้ลองเล่นเนี่ยรู้สึกได้เลยว่าปืนมันนิ่งขึ้นจริงนะครับยิงดีขึ้นกว่าเดิมแน่นอนใครที่ปกติเล่นปืนนี้เป็นเมนหลักอยู่แล้วก็น่าจะถูกใจยิ่งขึ้นไปอีกนะครับทั้งแรงทั้งนิ่งแต่ว่าเก่งในระยะกลางนะฮะถ้าไกลๆเนี่ยปืนมันค่อนข้างจะเบาเลยก็ลองเอาไปเล่นดูกันละกันนะครับ